หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมรายงานผลดำเนินงานผู้ทรงคุณวุฒิโครงการสานพลังเด็กและเยาวชน สร้างสรรค์นวัตกรรมการขับเคลื่อนสุขภาวะจังหวัดสมุทรปราการที่ห้องประชุมโรงแรมคัลเลอร์ลิฟวิ่งถนนเทพารักษ์กม. 4 อำเภอเมืองสมุทรปราการ หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมรายงานผลดำเนินงานผู้ทรงคุณวุฒิโครงการสานพลังเด็กและเยาวชนสร้างสรรค์นวัตกรรมการขับเคลื่อนสุขภาวะจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายทิติภัทรสิทธิกิจผู้จัดการหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ
เนี่ยนะคะซึ่ง อันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากนะคะว่า
นายประสิทธิ์จันตาเทพผู้รับผิดชอบโครงการ
ทำให้เด็ก
นายคเนศ
นะคะ
กมลพันธ์กรรมการศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ
เขาได้มีโอกาสเท่าๆกัน
นายอิทธิพัฒน์ธีรวรรณสารผู้อำนวยการโรงเรียนมหาภาพกระจาทองอุปถัมภ์
นะคะเราไม่ลำเอียงให้ฝั่ง ไปสู่
นางสาวเบญริสาตันเจริญ
โอกาส
คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ดร.วิโรจน์เวทยาวงศ์ ประชาคมงดเหล้าจังหวัดสมุทรปราการ กลุ่มงานยุทธศาสตร์บูรณาการภาคีเครือข่าย ตลอดจนผู้ทรงคุณวุฒิภาคประชาสังคมในจังหวัดสมุทรปราการ ตัวแทนเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมประชุม นายทิติ ภัทรสิทธิกิจ ผู้จัดการหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ กล่าวถึงความเป็นมาของการดำเนินงาน โดยการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.มุ่งเน้นการกระจายโอกาสการเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชน โดยเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ในกิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์ Walk Rally Bike Rally and Team Building รวมจำนวน 4 ครั้ง รวม 16 ฐานเรียนรู้ได้แก่ Walk Rally ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งฐานที่ 1 ริบบิ้นโปรยทาน ฐานที่ 2 หินสีมงคล ฐานที่ 3 ผ้ามัดย้อม ฐานที่ 4 ปิ่นปักผม Walk Rally บ้านขุนสมุทรจีนฐานที่ 1 พิพิธภัณฑ์บ้านขุนสมุทรจีนฐานที่ 2 เรียนรู้
แล้วก็ไปเผยแพร่ไป สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนคือของเรา
ก
เรื่องขยะจากทะเลฐานที่
็มีความรู้สึกที่ได้มาเล่นดนตรีไทยก็คือเราได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
3 วัดขุนสมุทรจีนฐานที่ 4 การปลูกป่าชายเลน 3 Bike Rally บางหัวเสือฐานที่
เราห่างไกลยาเสพติดมากขึ้นซึ่งก็ได้บริหารโครงการ
1 นักรบเหรียญบาทเด็กดีรักการออมเครือข่ายออมทรัพย์สำโรงใต้ฐานที่ 2 รักนะผลิตภัณฑ์เพื่อการพึ่งตนเองฐานที่ 3 ภูมิปัญญาบางหัวเสือ
วัด รักธรรมมานะคะศิลปะวัฒนธรรมของชาติที่ควรได้รับการอนุรักษ์ไว้ค่ะ
ฐานที่ 4 ตลาดน้ำบางหัวเสือ 4 Walk Rally ตลาดน้ำเมืองพระฐานที่ 1 ปั้นดินไทยฐานที่
การลงติดตามโครงการของหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการคือการ
2 ชุมชนปลอดถังขยะ ฐานที่ 3 เกษตรชุมชนพึ่งตนเอง ฐานที่ 4 กองทุนแม่ นอกจากนี้ยังมีการฝึกอบรมดนตรีสากลจุดประกายฝันดนตรีสร้างสุข กิจกรรมสร้างสรรค์วันหยุดที่พัฒนาคุณภาพอารมณ์ได้อย่างดี เพราะการเรียนรู้เครื่องเล่นดนตรีแต่ละประเภทต้องใช้สมาธิในการเรียนรู้และฝึกซ้อมมาก ที่สำคัญคือเป็นกิจกรรมที่มีการพัฒนาทักษะเฉพาะทาง เด็กเยาวชนที่เข้าร่วมจึงมีแรงบันดาลใจความตั้งใจเรียนรู้เป็นทุนเดิม ประกอบกระบวนการเรียนรู้แบบทีมหรือแบบวงทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และปรับตัวแสวงหา ประเภทเครื่องดนตรีที่เหมาะสมกับตัวเอง ผลที่เกิดขึ้นทำให้เยาวชนสามารถค้นพบตนเอง และนำกลับต่อยอดได้ใน Walk Rally Bike Rally สร้างเสริมกระบวนการเรียนรู้ให้เด็กเยาวชนทั้งในระดับกลุ่ม และระดับบุคคลสามารถสรุปได้ ดังนี้กระบวนการเรียนรู้ในระดับทีมฝึกการทำงานเป็นกลุ่ม การระดมสมองวางแผน Walk Rally ทำงานให้เสร็จทันเวลา สร้างความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา การตัดสินใจร่วมกันและการมีส่วนร่วมในการทำงาน พัฒนาทัศนคติที่ดีต่อตนเองและเพื่อนร่วมงาน เปิดพื้นที่ให้มีการขยายผลกลุ่มเยาวชนเป็นเครือข่ายเพิ่มขึ้น กระบวนการเรียนรู้ในระดับบุคคล เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมประเพณี สร้างความคิดสร้างสรรค์ ทักษะและประสบการณ์ความรู้ พัฒนาความเป็นผู้นำเข้าใจตนเอง ยอมรับตนเองและผู้อื่น พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ในการทำงาน เพื่อการสร้างผลงานด้วยความมั่นใจ ฝึกฝนจากความอดทน ความรับผิดชอบร่วมกัน พัฒนาความคิดอารมณ์ ลดการใช้โซเชียลมีเดีย มีสมาธิจดจ่อกับการเรียนรู้มากขึ้น เกิดการพัฒนาทักษะอาชีพ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตจริง
นะครับยังไงก็ต้องสรุปว่าต้องขอขอบคุณทางสสนะครับที่ได้จัดโครงการดีๆเช่นนี้นะครับขอบคุณครับ
นะคะในฐานะของที่ปรึกษาก็มา ร่วมสรุปโครงการของหน่วยเด็กและเยาวชนสมุทรปราการกันนะคะก็มีทั้งหมด 26 โครงการนะคะก็ต้องขอชื่นชม ทีมงานที่ได้ทุ่มเทนะคะแล้วก็จัดโครงการดีๆนะคะแล้วก็ให้โอกาสเด็กๆเยาวชนนะคะได้มาทำกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเลยนะคะแล้วก็หลายๆกิจกรรมนะคะมีการต่อยอดนะคะทำให้เด็กและเยาวชนนะคะได้ใช้เวลาว่าง อย่างมีประโยชน์นะคะ
อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยนะครับว่าเด็กและเยาวชนในสมุทรปราการเนี่ยเขาเรียกว่ามีต้นทุนทางสังคมได้จะทำโครงการได้อย่างดีเยี่ยมเลย จะเห็นไหมว่าบางโครงการซึ่งเป็นโครงการที่เกิดขึ้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เป็น Mix Cover Dance เนี่ยครับดำเนินการโดยเด็กและเยาวชน ได้สะท้อนตัวตนขึ้นมา หรือจะเป็นโครงการที่ส่งเสริมเรื่องอาชีพนะครับหรือจะเป็นการพากเรืออันนี้เป็นที่น่าสนใจมากเลย เด็กที่เขาไม่มีทักษะนะครับแต่มีความสามารถนำมาพากเรือได้เนี่ยได้เป็นรองแชมป์ในระดับประเทศได้เนี่ยนับว่าเป็นโครงการต่างๆที่สำคัญอย่างมากเลย วันนี้นะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ใหญ่กัน เราก็ต้องมาในโครงการต่างๆ เพื่อให้เด็ก และเยาวชนเนี่ยนะได้รับการ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน